ยังรักพี่ยาไม่มีวันลืม วันปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจ น้องรานยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสนมาสีไม่เคยอ้อเออยึดมัน เสมอ แม้นพ่อแม่เธอกีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนาสาวเมืองศรี ยังคอยท่าสัญญาของเราน้องยังจำได้ ว่าสะกำแพงอธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายเชิงต้องจากจร ลำดวนตั้มใจค่ะหมอพิเศษเนี่ยคุณแม่คนสวย สะออนเดสะออนเดสะออนทีมงานแม่บ้านมักมวนมือนี่ หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนาสาวเมืองเสียงคอยท่าสัญญาของเราน้องยังจำได้ ว่าสะกำแพงอธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร อยู่น้ำกันยาวๆได้ไหมนะจนหอดเวลาบ่าย 3โดยประมาณค่ะเมื่อนี้ ทีมงานมงคลชัยบอกไม่หยังมาฝากมาตอนค่ะนอกจากความมวลความเซินเท่านั้น จ้า หากลาที่ผาแต้มเสียมักผลงานเพลงนี้เนาะแม่ก่อนนะ อันนี้ผู้สาวทั้งบ้านอย่างง้อนี่เนาะ <laughs> สิบ่ได้ปีนก็บักขามผลผลน้องลองผลงานเพลงนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วย ให้มา100 บาทหดสิมาให้ได้ขึ้นไปหลายๆได้แม่เด้อ ให้ได้แฟนผู้ให้ได้สู้เป็นนักดนตรีได้บ่นี่เด้อ ขอบคุณที่มา เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเสียใหญ่ใจดี อะไรนะคะ คุณพี่ปัญญาคุณพี่เสียปัญญานะคะให้มา100 บาทมื่อนี้ เด็กๆมา เด็กทั้งพุ่นได้ป้าป๋าเสียคะ เดี๋ยวอีกรอบนึงบ่อย่าลืมซีเด็กกันเด้อซื้อลูกชิ้นกินเป็นอยู่ด้วยนี่ เอาล่ะมาแม่ละรับติ๊บกันจะฝ่าเปลี่ยนสูตรจะฝ่าเปลี่ยนกางเกงในเอาเงินสักก่อน ขอบพระคุณด้วยนะคะขอบพระคุณเสียปัญญาด้วยมื่อนี้ สะออนเห็นแต่ในรูปโปสเตอร์หัวหน้าลงมาพอตัวแถมมารอแต่ที่นี่ รอเหรอเนาะ มาช่างมาเถอะขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะอย่าลืมซีนุ่มหน่อยเมืองหนองคายนะหัวหน้าเด้อ เสื้อลูกศิลกินเป็นอยู่นะ โอเคแล้วมาแล้วรอบหลังให้ผู้ละหาลอยแล้วหาสักก่อนได้เมื่อกองเด้อ อ่ะ วันนี้เป็นรอบพระน้องเสาหลาค่ะลลิตาแก้วเสด็จค่ะขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องจัก5 นาที10 นาที ขออนุญาตผู้มักมวลมักสื่นค่ะล่ำหมายอยครูเพื่อระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาทางก่อนลองก่อนล่ำไห้นั่นก็คือคุณแม่ปรีดาแก้วเสด็จค่ะมื่อนี้ยกไว้เนื้อหัวซาก่อนกันแล้วกันค่ะ เริ่มสิเป็นสุดทีมแล้วบัดนี้ เริ่มอ่านไล่กลุ่มขอโทษเด้อ เอาล่ะนี่จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พร้อมคุณศีลคุณทาน จงมาปกมาบัง จงมากัง มาซอย หมอลำไหว โอ ละนอ พระคุณ เอ๋ย จังว่าสาธุเด้อสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมจอมธรรมอันประเสริฐคุณพระพุทธเลิศลำน้ำอยู่สู่ทางสู่ทางคุณพระธรรมก็ให้มาซอยคำมาซอยคำลำของตามโบสถ์คุณพระสงฆ์เป็นกระจกแงงเงา แงงเงาผู้อ่อนงามยามฟอนยามฟอนอาจารย์สอนลำร้องทำนองวาทาจารย์ปรีดาแก้วเสด็จเป็นครูสอนเด้อละแม่นผู้ข้าผู้ลำลองของใจขอละให้คุณ อ้อได้ อ้อได้สอดส่องมองนำละลีตาแก้วเสด็จการลำบ่ต่ำคนพอน้อยไผได้ฟังลำคอยจดจำบ่เบื่อจังแม่นมวนเอาเหลือผู้มาเชียร์ข้างหานข้างหานละเถิงฟอนมวนนำขอเชิญคุณ ทุกกรรม ทุกกรรมเจ้าที่ภูมิฐานเป็นหลักการหมอลำหมอลำมากล่าวขานว่านเอิญว่านเอิญเชิญมาสู้มาคำยามลำเข้าคู่เอิญว่าสิทธิ์มีครูระลึกถึงเด้อละแมนทุกกรรมวอนไหวทั่วแดนโขงเขตแขวนขุดนาคนาคาโขงเขตแขวนขุดนาคนาคาพระสยามเทวาพระมหากษัตริย์ไทยใครคำตาลเป็นก่อนวอนเหล่าใครคำตาลเป็นก่อนวอนเหล่าก่อนสีลำสีเราประนมน้อม สู่ทาง ก่อนอื่นเมื่อ10 นิ้วผู้ขาหมอลำลลิตาแก้วเสด็จขอกราบคารวะพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ไหว้ภูมิเจ้าที่เจ้าทาน ไหว้ผู้ที่มาในงานซอยเชียร์ลำสิง ไหว้อ้างอิงถึงท่านกรรมการทุกๆท่าน ไหว้ตลอดหอดผู้เพิ่นอุปถัมภ์รายการเหตุให้งานคลึกครื้นวันนี้มวนอีหลี และฝากเสียงลำเสียงดนตรีชุดนี้ให้น้องพี่เป็นแรงใจในเด้อ บอนบอดีกราบประทานอภัยแน่เด้อคุณท่าน บอนใดดีให้จำไว้ บอนถึงใจให้คืดทำ และโปรดส่งเสริมหมอลำลาลิตาแก้วเสด็จศิลปินรุ่นน้อยให้เคียงคู่ สู่อีสานไปนานนานาโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอนั่นละนะ นั่นละนะ ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันค่ะมื่อนี้มาขอเป็นลูกความบ้านเป็นหวานในกระถาง มาล่ำหน่อยน้องไม่ฝากไว้น้ำแน่จะคนกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อมื่อนี้ล่ำบ่ดีล่ำดีก็ให้ย่องเอาเป็นลูกเจ้าล้านเจ้าคือเก่าเด้อแม่เด้อเอาบัดนี้มาพ่อหน้าพ่อตามมาล่ำผู้ชายโดนๆพ่อกันเท่นึงพ่อกันล่าสุดตั้งแต่เดือนกุมภา โอ้ยแกไม่ค่อยเฒ่าก่อนเนาะเฒ่าเนาะก็สิพ่อเจ้านี่ บ่พ่อกันโดนพี่น้องโอ้ยแล้วเบิ่งคิวเพิ่นก็คมบ่แม่นขั้นสอนเลี้ยวเบิ่งดังเพิ่นก็โด่งโด่งบัดนี้พ่อกันบางอย่างคือบ่โด่งบัดนี้เฒ่า ข่อยก็สิไปเสริมอยู่ เสริมหื มาพ่อหน้าพ่อตาหมอลำผู้ชายโดนค่ะพี่น้องคะขออนุญาตเกี่ยวหมอลำผู้ชายเกี่ยวส้มสมเราจักหน่อยค่ะเห็นเรารูปรอขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่ตัวแทนน้องเกี่ยวเพิ่นจักหน่อยเพิ่นมาจังสี่ได้เท่าเมื่อนี้มาลำบ้านน้ำมองเพิ่นมาลา เพิ่นมาให้เรียนสมบทบาทหอดมังกรก็ให้กอดเด้หอดมังหอมก็ให้หอม แต่ว่าหอดมังเสื่องกันให้ละไว้ซะก่อน ฟังเด้ออายฟังเด้ออายฟังเด้ออายใช้งามรูปหล่อผู้งามกระดอกไผ่ดอกสิควางสมหอมกลิ่นอมหอมกลิ่นอมหอมกลิ่นอมมาลมทั้งช่อยมากับพ่อปานความหอมมากินโตของอายยามที่ใช้มาใกล้ใจนั่งจนสั่นทั้งนั้นเด้อทั้งคิดเห็นและคิดพ่อความบอกพี่ชายละลีตาคันสิบอกหักอายหักอายอายานเพิ่นอายโตยานเพิ่นโซหาพี่ได้ขีดนำความเบา ความเบา ความเบาคันที่เศร้าวางไว้หัวใจคือทำใจนั้นเด้อใจทะลำหักลายจากลำเกี้ยวเกี่ยวหา สัญญารักกันกลมเกลียวสัญญารักสัญญาเด้ ไม่เกี่ยวจะรวยหรือจนพอเพียงมีเราสองคนพอเพียงมีเราสองคน อุปสรรคมากมายไม่สนเราจะสู้ทนก้าวไปด้วยกันเราจะสู้ทนก้าวไปด้วยกันสัมพันธ์ไว้สัมพันธ์ไว้สัมพันธ์ไว้หากันมั่นกันไปหาแหวนใส่ก้อยใจมั่นกันหมายละลีตาคันสิเป็นเมียอายเมียอายไว้ ใจใดค่อยไทยน้อมหัวใจโสวันแรงเศร้า แรงเศร้า แรงเศร้ายามกินข้าวซองเฮาเว้าของยามกินข้าวซองเฮาเว้าของมักซอสองแรงสองตอบสนองซอยอายซอยไอบ่มีเศร้าเก่ามองเก่ามองบ่มีเศร้าเก่ามองอาจ้องมองหมายปองไว้ก่อนจ้องมองหมายปองไว้ก่อนอย่างอนนะจ้าคนดีมีไหมคนร่วมชีวีมีไหมคนร่วมชีวีสาวหมอลำคนนี้ยังไม่มีใครปองตัวน้องนี่ยังเป็นโสดเสื้อจะบอกแม่เสื้อจะบอก เสื้อรถแม่จ้าง20ตัวน้องนี่ยังเป็นโสดอยู่เดียวเปรียวโดดโสดพอประมาณร้องลำสร้างหลักปากฐานร้องลำมาสร้างหลักปากฐานหาลำตามงานเลี้ยงเชฟชีวาหาลำตามงานเลี้ยงเชฟชีวามาพออายมาพออายมาพออายชายงามบ้านเบิ่นตกกระเทินมากแล้วจังลำเกี่ยวเกี่ยวหาเบาหน้าหันกับพิตาผู้จบจบเบ้าหน้าหันกับพิตาผู้จบจบจะนั่งลบสายตาเพิ่นมานำจองนำจอง นำจองมองทางข้างเวทีแห่งหล่อมองทางข้างเวทีแห่งหล่อผัวไผ่น้อยืนอยู่ข้างหาดมองแล้วเราเขินเอิ้นใส่อายเอิ้นใส่อายเอิ้นใส่อายกำไฟมองแค้นสุดสะแนนไล่เรามาเป่าน้ำลำเกี่ยวลำเกี่ยว ลำเกี่ยวผู้เดียวทางพ่อเห็นกันเศร้าคำผู้เดียวทางพ่อเห็นกันเศร้าคำเกี่ยวผู้บ่าวหมอลำผู้ยืนลำข้างน้องข้างน้องไอ้มองเลี้ยวรอลายรอลายไอ้มองเลี้ยวรอลายพี่ชายมีเมียหรือยังมะพี่ชายมีแฟนหรือยัง ชายังฉันขอจับจองร้องลำช่วยหาเงินทองก็เหมือนเรือล่มในหนองพี่เป็นนักร้องน้องเป็นหมอลำพี่เป็นนักร้องน้องเป็นหมอลำตัวของน้องตัวของน้องตัวของน้องเอาคนคำเบาสือไปหาลำสู่มือไว้เงินล้านอ่างทองอ่างทองไว้เงินล้านอ่างทอง ยาวไปสักก่อนนะจานยาวไปสักก่อน บ่พ่อเพิ่นโดนเกี่ยวเพิ่นโดนสักหน่อยสักก่อน รอบ่พี่น้องหมอลำผู้ชายรอบ่ คันรอขอเสียงประมือนะคะ